ของโรงเรียนของเรานะคะ นี่เห็นไหมอันนี้ต้นใหญ่ปลูกตั้งแต่ เราจำความได้เรามาก็เห็นแล้วนี่ต้นนนทรีนี่มีใบออกคู่กันเลยนะคะ มีใบออกคู่กัน นะคู่กันหนึ่งก้านใบก็จะมีกี่ใบ ใบก็จะคู่กันอีกหนึ่งไปหมดเลย นะดอกดกดอกดกดอกดก นี่ของเรามีหลายต้น นะหลายต้นอันนี้ได้ตัดลงเพราะว่าเราจะต้องปลูกต้นนนทรีนี่ค่ะต้นนนทรี ต้นนนทรีลานนนทรี เป็นนะ มีสองต้น นะ เนื้อข้างในก็น่าจะ ใช้การเอาไปทำงานไป มีสองต้น นะ เนื้อข้างในก็น่าจะ ใช้การเอาไปทำงานไป ข้างในก็3-4 ต้นแต่ตอนนี้เราเดินตากแดดไปดู ต้นนี้ก่อน นะต้นนี้ที่อยู่ใกล้ๆเนาะ ที่อยู่ใกล้สิ่งก่อสร้างตรงนี้เนาะ เราก็เลยต้องได้ตัดลงนะคะก่อนหน้านั้นก็จะสูงมากเลย เราก็ตัดลงไป นี่ค่ะใช่ก็กดแชร์ขอบคุณมากค่ะ ตั้งช่อแบบต้นโน้นเนาะเดินไปดูสิ่งก่อสร้างตรงนี้เนาะ เราก็เลยต้องได้ตัดลงนะคะก่อนหน้านั้นก็จะสูงมากเลย เราก็ตัดลงไป นี่ค่ะสิ่งก่อสร้างตรงนี้เนาะ เราก็เลยต้องได้ตัดลงนะคะก่อนหน้านั้นก็จะสูงมากเลย เราก็ตัดลงไป นี่ค่ะนะ มีสองต้น นะ เนื้อข้างในก็น่าจะ ใช้การเอาไปทำงานไป มีสองต้น นะ เนื้อข้างในก็น่าจะ ใช้การเอาไปทำงานไป สิ่งก่อสร้างตรงนี้เนาะ เราก็เลยต้องได้ตัดลงนะคะก่อนหน้านั้นก็จะสูงมากเลย เราก็ตัดลงไป นี่ค่ะต้นโน้น เพราะต้นนี้จะอยู่สูงดอกเขาหล่นลงมาเยอะแล้ว เราไปดูต้นโน้นนะเรามีหลายต้นนะคะอีกหลายต้น นะคะขัดกับ ตั้งช่อแบบต้นโน้นเนาะเดินไปดู3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12เหมือนกันเลย เหมือนกันหมดเลยไหมเนี่ยนะคะ ถ้าเหมือนกันหมดก็แสดงว่าใกล้แล้วก็เราสามารถเอื้อมมือถึงได้เลย เอื้อมมือถึงได้เลยจะพาเพื่อนๆมาดูดอกใกล้ๆเขาตัวนี้ก็มีหล่นบ้างแต่เป็นช่อสีเหลืองอลามหน้านี้อุ้ยนู่นนู่นต้นใหญ่ๆต้นนู้น นะคะก็ยังมีอยู่บนหลังคานู่น นะคะ ต้นนั้นเห็นมีไฟของโรงเรียนของเรานะคะ นี่เห็นไหมอันนี้ต้นใหญ่ปลูกตั้งแต่ นะตั้งแต่เราจำความได้เรามาก็เห็นแล้วนี่ต้นนนทรีไปข้างในก็ 3-4 ต้น แต่ตอนนี้เราเดินตากแดดไปดูต้นนี้ก่อน นะต้นนี้ที่อยู่ใกล้ๆเนาะ ที่อยู่ใกล้เพื่อนๆมาดูนะคะมาดูกันมาดู ลานนนทรี สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่อยได้นู่นต้นนู้นอุ้ยต้นนั้นยิ่งดอกดกนะคะ เพื่อนๆ ต้นนี้ยิ่งดอกดกเลย เนี่ยกำลังดอกบานเต็มชอบไปแบบนี้ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นใบปีกนก เนาะใบปีกนกออก ช่อก้านใบเนี่ยก้านใบจะ มีสองต้น นะ เนื้อข้างในก็น่าจะ ใช้การเอาไปทำงานไป นะไปต้นนนทรีนี่ค่ะต้นนนทรี ต้นนนทรีลานนนทรี นะเป็น ต้นนนทรีนะคะนนทรีของเรา นะคะจะออกดอก2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 คู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ดูเพื่อนๆดูเพื่อนๆนะอันนี้น่าจะเป็นนะคนงานได้มากวาดกองเอาไว้เนาะดูดอกของเขานะคะนี่คือดอกแห้งที่หล่นลงมาแล้ว นะคะเป็นดอกนะถ้าเขายังไม่หล่นลงมาเขาก็จะผสมเกสรแล้วก็ติดเม็ดติดฝักเนาะแต่อันนี้ที่หล่นลงมาแล้วก็จะไม่ติดชอบไปแบบนี้ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นใบปีกนก เนาะใบปีกนกออก ช่อก้านใบเนี่ยก้านใบจะมีฝักด้วยนะคะมีฝักด้วย มีฝักแห้งด้วยต้องหล่นลงมาก็จะเอาไปปลูกได้เนาะ มีฝักแห้งฝักแก่ด้วยจ้าเพื่อนๆฝักด้วยนะคะมีฝักด้วย มีฝักแห้งด้วยต้องหล่นลงมาก็จะเอาไปปลูกได้เนาะ มีฝักแห้งฝักแก่ด้วยจ้าเพื่อนๆถ้ามันเป็นช่อสีเหลืองอลามหน้านี้อุ้ยนู่นนู่นต้นใหญ่ๆต้นนู้น นะคะก็ยังมีอยู่บนหลังคานู่น นะคะ ต้นนั้นเห็นมีฝัก2 3 4 5 6 8 9 10 11 12อ้าวแสดงว่า12เท่ากัน12เท่ากันเลย เนาะอันนี้คือต้นนนไก่แล้วก็เราสามารถเอื้อมมือถึงได้เลย เอื้อมมือถึงได้เลยจะพาเพื่อนๆมาดูดอกใกล้ๆเขาตัวนี้ก็มีหล่นบ้างแต่ลงมาแล้ว นะคะเป็นดอกนะถ้าเขายังไม่หล่นลงมาเขาก็จะผสมเกสรแล้วก็ติดเม็ดติดฝักเนาะแต่อันนี้ที่หล่นลงมาแล้วก็จะไม่ติดนะแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ดอกตูมด้วย ดอกตูมคือรอบานนะ ดอกตูมคือรอบาน ก็จะเป็นช่อเป็น 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12 อ้าวแสดงว่า12เท่ากัน12เท่ากันเลย เนาะอันนี้คือต้นนนนะต้นนนทรีนะคะนนทรีของเรา นะคะ จะออกดอกฝักด้วยนะคะ มีฝักด้วย มีฝักแห้งด้วยต้องหล่นลงมาก็จะเอาไปปลูกได้เนาะ มีฝักแห้งฝักแก่ด้วยจ้าเพื่อนๆดูเพื่อนๆดูเพื่อนๆนะอันนี้น่าจะเป็นนะคนงานได้มากวาดกองเอาไว้เนาะดูดอกของเขานะคะ นี่คือดอกแห้งที่หล่นลงมาแล้ว2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13คู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นทรีอยู่หลายต้นแต่ต้นนี้ดอกดกมากเลย นะคะเป็นต้นไม้ใหญ่ไม้ยืนต้นเนาะตอนนี้น้องออกดอกบานแล้วก็หล่นลงมา มีใบออกคู่กันเลยนะคะมีใบออกคู่กัน นะคู่กันหนึ่งก้านใบก็จะมีกี่ใบ ใบก็จะคู่กันอีกหนึ่งดูเพื่อนๆดูเพื่อนๆนะอันนี้น่าจะเป็นนะคนงานได้มากวาดกองเอาไว้เนาะดูดอกของเขานะคะนี่คือดอกแห้งที่หล่นลงมาแล้ว มีสองต้น นะ เนื้อข้างในก็น่าจะ ใช้การเอาไปทำงานไป นะไปดูเพื่อนๆดูเพื่อนๆนะอันนี้น่าจะเป็นนะคนงานได้มากวาดกองเอาไว้เนาะดูดอกของเขานะคะนี่คือดอกแห้งที่หล่นลงมาแล้วนะคะแต่ละอันก็จะประมาณ12บางอันก็1 2มีใบออกคู่กันเลยนะคะมีใบออกคู่กัน นะคู่กันหนึ่งก้านใบก็จะมีกี่ใบ ใบก็จะคู่กันอีกหนึ่งไปข้างในก็3-4ต้นแต่ตอนนี้เราเดินตากแดดไปดู ต้นนี้ก่อน นะต้นนี้ที่อยู่ใกล้ๆเนาะ ที่อยู่ใกล้ๆนะ ตั้งช่อแบบต้นโน้นเนาะเดินไปดูสิ่งก่อสร้างตรงนี้เนาะ เราก็เลยต้องได้ตัดลงนะคะก่อนหน้านั้นเขาจะสูงมากเลย เราก็ตัดลงไป นี่ค่ะมันชอบไปแบบนี้ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นใบปีกนก เนาะใบปีกนกออก ช่อก้านใบเนี่ยก้านใบจะมีฝักด้วยนะคะมีฝักด้วย มีฝักแห้งด้วยต้องหล่นลงมาก็จะเอาไปปลูกได้เนาะ มีฝักแห้งฝักแก่ด้วยจ้าเพื่อนๆไปข้างในก็3-4ต้นแต่ตอนนี้เราเดินตากแดดไปดู ต้นนี้ก่อน นะต้นนี้ที่อยู่ใกล้ๆเนาะ ที่อยู่ใกล้สิ่งก่อสร้างตรงนี้เนาะ เราก็เลยต้องได้ตัดลงนะคะ ก่อนหน้านั้นเขาจะสูงมากเลย เราก็ตัดลงไป นี่ค่ะ นั่งถ่ายรูปได้เลยนะเนี่ย นั่งถ่ายรูปสวยๆได้เลย ค่ะนี่คือดอกที่เขาหล่นลงมาแล้วเนาะ ดอกที่เขาหล่นเพื่อนๆมาดูนะคะมาดูค่ะมาดู ลานนทรี สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูของ นะคะแต่ละอันก็จะประมาณ12บางอันก็1 2 2นะคะแต่ละอันก็จะประมาณ12บางอันก็1 2เป็นช่อสีเหลืองอลามหน้านี้อุ้ยนู่นนู่นต้นใหญ่ๆต้นนู้น นะคะก็ยังมีอยู่บนหลังคานู่น นะคะ ต้นนั้นเห็นมีไฟไปหมดเลย นะดอกดกดอกดกดอกดก นี่ของเรามีหลายต้น นะหลายต้นอันนี้ได้ตัดลงเพราะว่าเราจะต้องปลูกใช่ก็กดแชร์ขอบคุณมากค่ะ ต้นนนทรีนี่ค่ะต้นนนทรี ต้นนนทรีลานนนทรี นะเป็น นั่งถ่ายรูปได้เลยนะเนี่ย นั่งถ่ายรูปสวยๆได้เลย ค่ะนี่คือดอกที่เขาหล่นลงมาแล้วเนาะ ดอกที่เขาหล่นชอบไปแบบนี้ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นใบปีกนก เนาะใบปีกนกออก